สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TheBeaS AsTv นะครับ อยู่กับผม My TheBeaS นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Rust นั่นเองครับ วันนี้ผมจะนำ เรียกว่าเทคนิคดีๆนะครับกับ เขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งของที่ควรรู้หรือว่าสิ่งของชนิดไหนเอาไว้ทำอะไรอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้ากล่องฟ้านั่นเองนะครับ กล่องฟ้ามีไว้ทำอะไร กล่องฟ้านะครับ จะมีเอาไว้ก๊อปสิ่งของไม่ใช่ก๊อปก็คือไม่ก๊อปก็คือที่ไม่ใช่ก๊อปแบบว่าอีกชิ้นเป็นอีกชิ้นหนึ่งไม่ใช่นะคือก๊อปเอาไว้เรียนนะครับ ถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับรอแป๊บนึงนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องไปที่นี่ครับโต๊ะ craft นะครับ จากนั้น สิ่งของที่เราต้องก๊อปนะครับ เป็นสิ่งของที่เรายังไม่ได้เรียนนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะ ยังไม่ได้เรียนคือเวลาก๊อปไปแล้วเนี่ยกล่องฟ้าเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถ craft สิ่งนั้นที่เราก๊อปไปได้นะครับ คือมันก็เหมือนกับเรามีแปลนแบบสารพัดอะเรามีสิ่งของอันไหนเราก็สามารถก๊อปได้นะครับเจ้ากล่องฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะขอยืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คุณไอดอลครับคุณผมขอยืม ขอเป็น รองเท้ารองเท้าเควี่นะครับ ผมจะขอก๊อปนะครับ โอเคครับ ครับผมยังไม่ได้เรียนรองเท้าเควี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ ก๊อปให้ดูนะครับ
เอ้ยถามไปหน่อยถามไปหน่อย
ก็คือ เราจะ
พี พีออนอยู่
ก๊อปนะครับ ก็คือเอากล่องฟ้าเนี่ยลากไปตรงที่ รองเท้านะครับ ก็จะเราสามารถเรียนได้นะครับ ดูนะครับ ผมยังไม่ได้เรียนนะครับ นี่นะผมยังไม่ได้เรียนนะครับ ดูนะครับ นี่ครับผมมีแค่หมวกกับ กางเกงเคฟวี่นะครับ ผมจะเรียนรองเท้านะครับคอยดูนะครับ ปั๊บพอเราเรียนนะครับ เราก็จะได้รองเท้ามานั่นเองนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็คือเหมือนกับเรามี แปลนสารพัดนะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอดอลนะครับ ที่ให้ยืมรองเท้าเคฟวี่มาในการก๊อปนะครับโอเคครับเอาคืนไหมครับ โอเคมาครับ จากเรื่องอ้าวเดี๋ยวครับคุณแคทครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวปิดไฟครับ ไม่ใช่เทคครับไม่ใช่เทคครับ โอเคครับ
ถ่ายรูปก่อน
ชุด2ชุดนี่นะครับ เรียกว่าชุดเคฟวี่กับชุดกันรังสีนั่นเองนะครับ คือ2ชุดนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับ มาที่ชุดสีเขียวกันแล้วกันครับ คุณ AVD นะครับ ชุดนี้ไว้ทำอะไรครับ คุณช่วยแนะนำหน่อยครับ
อ่ะเข้าบ้านไม่โดนรังสีครับ
ครับขอไม่อีกทีครับ
โอ้ก็โดน
เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงครับ ดังๆหน่อยครับ
เอาไว้โดของครับ
ก็โดนรังสีนะครับแต่ว่าโดนน้อยนิดนึงป้องกันได้เยอะครับผม
โอเคนะครับก็คือว่าอธิบายแบบรูปรถนะคือ ถ้าเราใส่ชุดกันรังสีไปแล้วเนี่ยพอเวลาเข้าไปในโรงงานเนี่ยเราจะยืนอยู่ในโรงงานได้นานขึ้นนะครับเราจะแบบว่าติดรังสีเนี่ยคือเราจะลดเวลาการติดรังสีได้น้อยลงนะครับคือเวลาติดรังสีเนี่ยคือจะไม่ติดแบบวาวาบแล้วคือติดตายเลยไม่ใช่นะครับคือค่อยๆติดเรื่อยๆนะครับจะเป็นการชุดกันรังสีที่ดีนะครับโอเคนะครับต้องขอบคุณ AVDA มากนะครับที่มาเป็นพิธีกร
ติดยาไปด้วยก็ได้ครับ
<laughs> โอเคครับ มาถึงDK Boy Idol นะครับชุดที่เขาใส่ก็คือเรียกว่าชุดเคฟวี่ชุดนี้ทีเด็ดเลยครับเป็นชุดที่เรียกว่าใครๆก็อยากได้นะครับเพราะจากการที่เขาเท่แล้ว คุณสมบัติก็คือยังมี เวลาใส่เนี่ยจะลดการตกมาจากที่สูงเนี่ย เวลาตกลงมาเนี่ยจะโดน damage น้อยลงนะครับแล้วก็ เป็นชุดที่มี defense สูงด้วยนะครับแต่ทีเด็ดของชุดดำเลยเนี่ยชุดเคฟวี่นะครับอยู่ที่ตรงนี้ครับคุณ AVD ครับหลบหน่อยครับผมจะวาง ไอ้แหลมๆครับ จะวางเรียกว่ากับดักครับชุดนี้ครับทีเด็ดเลยครับโอเคครับ คุณไอดอลครับคุณไปอยู่ที่ กับดักไม้นะครับ เนี่ยครับอยู่ไปเรื่อยครับอยู่ไปเรื่อยเห็นไหมครับ คุณดอลนะครับเขาจะไม่ถูก damage จากนี่ครับจากอะไรนะจากไอ้แหลมๆเนี่ยครับ
ขึ้นไปยืนเลย
นี่แหละครับ จะไม่ถูก damage แม้แต่นิดเดียวนะครับถ้าชุดยังไม่พังถ้าเขาแต่ว่าต้องใส่ชุดเคฟวี่ให้ครบเซตนะครับผมย้ำนะว่าให้ครบเซตถึงจะสามารถ
เออ
เดินบนนี้ได้อย่างสะดวกสบายเฮ้ยมึงมายืนกันทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอ้ย ไอ้กูไม่เป็นไรเลยกูไม่ใส่เลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
ไม่เป็นไรเลย
เห็นไหมครับว่าเขายืนได้นานมากนะครับส่วนไอ้พวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันยืนกันได้ยังไงนะครับ โอเคครับต้องขอบคุณคุณ DK Boy Idol มากนะครับที่เป็นพิธีกรในวันนี้เนี่ยสำหรับวันนี้นะครับเราก็คงจะมีแค่นี้ครับที่มาบอกนะครับเรื่องชุดกับเรื่องกล่องฟ้าเท่านั้นครับ ก็ทุกคนครับมาพยักหน้าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับก็เราจะจากกันแล้วนะครับพยักหน้าสวัสดีนะครับ พยักแล้วมึงยิงกูทำไมวะ
โอ้ยศูนย์หมด
โอ้ย สำหรับวันนี้นะต้องขอบคุณคนที่รับชมด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ส่ง